ครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็กัปตันพาบวกอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้มาเล่น Free Fire นะครับเพราะว่าผมปิดเทอมผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม ฟิชชิ่ง ฮุก กันนะครับเป็นเกมตกปลานะครับมาเดี๋ยวผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับผม มาดูว่าเราจะตกปลาได้ตัวอะไรไหมครับ ไปตกกันเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเกมไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับนี่อุ้ยปลาสปิริตปลาสปิริต ปลาม่วงครับปลามันมีสีม่วงที่ไหนนี่ปลาสปิริต อุ้ยสู้อ่ะ สู้อ่ะ เอาเร็วเร็วเร็วทุกคนเอาแล้ว มันสู้ผมมันสู้ผมมันสู้ผม เรียบร้อยนี่จู่โจมครับจู่โจม โจมจู่โจมครับจู่โจม จู่โจมอีกครับนี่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  อุ้ยเกือบขาด ปลาโอ้โหปลาสายรุ้งครับปลาสายรุ้ง อุ้ยขายได้ราคาเยอะเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะทิ้งชื่อเกมไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ยืดปลาโอแถบสายโอ้ไม่ใช่ครับปลาเลย ปลาสีขนสายรุ้งครับผม ตัวนี้ผมจะ เก็บไว้ในคลังของผมนะครับ นี่รับรางวัลก่อน200 บาทนี่นะครับถ้าเราเก็บปลาตัวไหนไว้ในคลังนะครับผม นะครับถ้าเราเก็บปลาตัวไหนไว้ในคลังนะครับเดี๋ยวเราต้อง กดมาตรงนี้นี่เห็นไหมครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้เลยครับ เนี่ยแล้วก็ไปกดที่โคโซนตรงเนี้ยเนี่ยปลาที่เราเก็บมาก็จะอยู่ในเนี้ยเราก็จะเลี้ยงไว้จนมันขายได้ราคาดีมากขึ้นเราก็จะเอาไปขายเดี๋ยวผมให้อาหารมันฟรีก่อนนะครับ มันมาแล้วครับมันมาแล้วปลาที่ผมจับมาใส่เมื่อกี้นะครับ ใส่ได้สูงสุด10 ตัวนะครับ โอเคมันกินครับโอเคครับ นี่เสร็จแล้วไปอีกเลยครับทุกคน นี่อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ครับโอ้โห ปลาอะไรครับตัวนี้ จู่โจมครับจู่โจม นี่จู่โจมครับ เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ ตัวสีส้มๆครับเมื่อกี้ผมเห็นมันกระโดดนั่นนะครับปลาสีส้ม โอ้มันจะ ไม่ยอมนะครับตัวนี้จู่โจมบ่อยมากนี่ โอ้สายเกือบขาด คันเกือบหัก ไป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  เราสู้ดิ สู้มันเราสู้มัน นี่ครับจู่โจมครับนี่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  เอาละครับ อ๋อผมลืมบอกนะครับใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ เอาละครับมาดูกัน อุ้ยนี่ไง ปลาบอล เนสเมาใช่ไหม ปลาบอลเนสเมา โอเคครับตัวนี้เราจะขายนะครับอุ้ยไม่เอาเราเก็บไว้กับปลาสีขนอันนั้นดีกว่า โอเคมา ตกไปอีกนะ มาครับมาครับดูครับ ครับ ดูนะครับดูนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเสียงของน้องผมนะครับที่ไอเมื่อกี้นะครับแล้วผมอยู่กับน้องนะครับ โรงเรียนผมปิดเทอมแล้วนะครับโรงเรียนใครปิดเทอมช่วยมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผม โรงเรียนใครปิดเทอมแล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับ มาแล้วปลาตัวนี้จะเป็นปลาอะไรครับ สีส้มนะครับ สีส้มสีส้มสีส้ม สีส้มครับสีส้มด้วย โอ้ โหโอ้ อุ้ย ปลาโอแถบหนึ่งดาวครับตัวนี้ก็จะขายนะครับ ขายไปตัวนี้มีรับรางวัล300ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับนี่นะครับ เมื่อกี้เราได้เป็นปลาโอแถบ ใครอยากซื้ออุปกรณ์เสริมมันต้องซื้อตรงนี้นะครับ ตรงไหนนะ จำไม่ได้ อุปกรณ์เสริมนะครับ โอ้ไม่เป็นไรครับติดต่อเลย มาครับมาครับ
Yes!
ไป นะครับ เฮ้ เฮ้ เฮ้สีส้มครับสีส้ม นี่นี่นี่ ไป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  เดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายคลิปตกปลาให้ดูนะครับเพราะว่าผมได้ที่ห้อยคอโทรศัพท์มาแล้วนะครับที่ห้อยคอโทรศัพท์สีส้มสีส้ม นี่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 ใครอยากให้ผมเล่นเกมไหน คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านคอมเมนต์นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าบางคอมเมนต์ผมก็ไม่ได้ตอบ โอ้โหได้เปาแถบอีกแล้ว ขายครับ ไป หนึ่ง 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 ที่จริงเกมนี้มันมีโปรด้วยนะครับแบบเงินไม่จำกัดเลย ใครอยากให้ผมสอนโหลดโปรก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนไว้ให้แต่ว่าผมไม่ได้เล่นโปรนะครับอันนี้ มาครับมาครับ มาครับหมุนมาครับ มาครับหมุนมาแล้วครับ อุ้ยอุ้ยไอ ตกแป๊บเดียวเช้าเลยครับทุกคน สู้สู้สู้ตัวนี้สู้ครับ ปลาโอแถบอีกแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นกระโดดขึ้นมาหลายรอบแล้ว แล้วปลาโอแถบอีกแล้วหนึ่งดาวอีกแล้ว ขาย อันนี้อะไรครับอาหารปลาอาหารปลา โอ้โฆษณา โฆษณาเดี๋ยวผมจะข้ามโฆษณาไปเลยนะครับครับโฆษณาเสร็จแล้วนะครับมาเก็บต่อครับ นี่ เหยื่อของเราตัวทองเลยนะครับผม ปลาบอลน้ำแน่เลยปลาบอลเลยเนี่ย ที่ว่าเป็นของผมนะผม ใช่เลยใช่เลยตัวนี้เลย ขายครับ ผมไปให้อาหารปลาผมในโคโซนก่อน นี่ไงร้านค้าเนี่ยมันมีเหยื่อให้อัปเกรดด้วยนะครับว่านี่ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดเหยื่อก่อนนะครับเป็นเหยื่อมือหนึ่งเป็นเหยื่อมือใหม่นะครับมือหนึ่ง ไป นี่นะครับ นี่ครับมันมีอะไรให้ซื้อเยอะเนี่ยคันเบ็ดก็มีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมซื้อเลยดีกว่า โอเคเงินผมจะหมดแล้วผมไม่ซื้อแล้ว มีรอกอะไรหลายๆอย่างนะครับมีรอกเบ็ดมีสายด้วย มีอาหารปลาเดี๋ยวผมไปให้อาหารปลาผมในโคโซนก่อน ไปให้อาหารปลาผมในโคโซนนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะผมขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมอยู่กับน้องนะครับน้องก็อยู่นี่น้องก็อยู่ข้างๆผมนี่ครับโอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมไปให้อาหารปลาผมในโคโซนก่อน นี่มาอาหารมาอาหาร เนี่ยปลาบอล เมามากินแล้วนะครับ กดรัวๆครับกดรัวๆ นี่ครับ นี่นะครับปลาสีขนส้ม เอาไว้ปลาสีขนของผมนะครับขึ้นราคาแล้วนะครับจาก248 บาทเป็น295 บาทแล้วนะส่วนอันนี้จาก204 บาทเป็น310 บาทแล้วนะโอ้โหขึ้นราคามาประมาณ100เลย ไม่ให้อาหารอีกก่อนให้อาหาร เฮ้ยได้เงินด้วยเฮ้ย กดอาหารแล้วได้เงินด้วยนะครับทุกคน โอเค ไปตกต่อเลยดีกว่าครับ
Yes!
เหยื่อ ไปซื้อเหยื่อมาใหม่นะเป็นเหยื่อตัวสีฟ้านะครับ มา เอาเลย ใช้ทราย ซื้อไม่ทัน โอ้โห ปลาโอแถบเหมือนเดิมเลย โอ้โห ได้แล้วเนี่ย ขาย โอเคครับ คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมจะไปอาบน้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาต่อ EP หน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย